แม่นนะ
น้องเตี้ยอายุแปดขวบบ่ฮู้ว่าพ่อก็บ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดใดเนาะ
บ่ คันเห็นก็ยันบ่ฮู้หั้นเด้เนาะ
แม่น ฮู้แต่ว่าเป็นคนไทย
แม่แม่เจ้าชื่อจั่งใดซะนางแม่เจ้าน่ะ
ชื่อนวล
ชื่อนวล
ชื่อนวลอา
เป็นคนบ้านโคก
หึ
หึ เป็นคนบ้านโคกบ่
นวม
สาว
นวล
นวล เป็นคนไทยบ้านโคกว่าซะ
โดย เราก็อยู่บ้านโคกคือกัน
อ้าวเจ้าก็อยู่บ้านโคกว่าซะเนาะ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลย อ่าบ่ว่าสิอยู่ฝั่งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ อ่ามาแว อ่าเอาเงินกับแม่นพี่น้องเลยพอดีว่าอ้ายเนาะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลยอยู่สวนหมกถั่วเรียนอยู่ทางภาคใต้เนาะเพิ่นก็ฝากเงินมา อ่า ให้แม่น้องมินตาเนาะมาเอาพี่น้องเลยกับพอดีว่าแวมาห้านสาวกึมกับพอดีเห็นน้องเตี้ยพี่น้องเลยแม่น้องมินตาก็เห็นเพิ่นแต่อยู่ในคลิปเนาะหลายๆคนไปถ่ายทำเพิ่นพี่น้องเลยซึ่งเพิ่นก็เป็นคนขยันพี่น้องเลยน้องเตี้ยหันก็ได้แต่ว่าแม่น้องมินตาก็บ่ได้ค่อยมีโอกาสได้ไปเล่นน้ำเพิ่น อ่าบ้านเพิ่นก็อยู่ที่หลักสิบสองทางไปสวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็มากับพอดีบังเอิญเห็นเพิ่นอยู่ห้านสาวกึม ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องไป อ่าทักทายแล้วก็ถามไทยทางน้องก่อนเนาะพี่น้องเลยโอเคเฮาไปติดตามรับชมน้องกันเด้อ
อ่าโอเคมาหาน้องน้องหยังก็สบายดีเด้อ
สบายดี อีหล่าชื่อหยังลูก
ชื่อเตี้ย
ชื่อเตี้ยอ่า
น้องเตี้ย
น้องเตี้ยอายุจักปีแล้วล่ะ
แปด
แปดปี
โดย
แปดปีหรือว่าแปดขวบเนาะ
แม่น เนาะยังน้อยอยู่เนาะ
อืมยังน้อย มื้อนี้พอดีว่ามาแวห้านสาวกึมพี่น้องเลยก็พอดีว่าบังเอิญพ่อน้องเตี้ยเนาะ
แม่น
อ่าสาวกึมว่าอ่า บ่ลองทักทายอันน่ะโอ้ลมหลิดน้ำน้องบ่ว่าซั่นพอดี
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นลูกครึ่งไทยลาว
อีหล่าเป็นลูกครึ่งไทยลาวบ่ลูก แม่หรือพ่อเป็นคนไทยน่ะล่ะ
พ่อ
พ่อเป็นคนไทย
โดย
อีหล่าเคยเห็นหน้าพ่อหรอบ่
บ่
ตั้งแต่เกิดมาบ่เห็นเลย
บ่
อ๋อ แล้วแม่เจ้าได้สันลูกอยู่บ้านบ่ตอนนี้
แม่อยู่ไทย
แม่ก็อยู่ไทย
โดย
อืม
แม่อยู่ไทย
แล้วอีหล่าอยู่น้ำไผสันลูก
อยู่กับแม่ตู้
อยู่กับแม่ตู้
โดย
โอ้เจ้าน่ะเป็นคนน่ะนะอยู่กับแม่ตู้ตั้งแต่อายุจักปีลูก
อายุแต่ยังน้อยพู้นแหละ
ยังน้อยพู้อยู่แต่ยังน้อย
จำความบ่ได้เลยบ่
บ่
โอ้บ่แล้วก็แม่เพิ่นน่ะเอาเพิ่นน่ะมาฝากไว้น้ำแม่ตู้เนาะ อืม
โอ้เสียงรถเนาะรถสิได้ยินอยู่บ่เสียงน้องเพิ่น
อีหล่าก็อยากเห็นหน้าพ่ออยู่บ่ลูก
อยากเห็น
อยากเห็น
โดย
ยังบ่เคยติดต่อมาจักเทื่อบ่
โดย
อื
โอ้ทางพ่อเพิ่นแบบหายเงียบหายไปหั้นนะบ่เคยติดต่อทางน้องเพิ่นเลย
ม แม่ตู้เคยเล่าสู่ฟังอยู่บ่ลูกว่าอันน่ะพ่อเป็นคนอยู่ไสจังหวัดใด
บ่
โอ้ฮู้แต่ว่าเป็น
คนไทย
พ่อเป็นคนไทย
โดย
โอ้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้ลูก
ยัง
โอ
ยัง
้
มีขนมอยู่บ่
อยู่เบาะรถพุ่นนะขนม
อยู่บ่รถอ่าเอาเงินให้น้องเลาก็ได้จักสี่ห้าห้าพันบ่หยังพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินน่ะเด้
อืม หล่ามาน้ำสาวกึมแต่เช้าคนบ่ลูก
โดย
หืม
มาแต่สวรรค์เพิ่นบ่เจ้าน่ะ
มา
เออ
แม่นบ่
แล้วสอง
หลักสิบสอง
รักสิบสอง
เออก็ทำสวรรค์ได้ใกล้ๆกันเนาะ
เพิ่นอยู่รักสิบสอง
บ่ย้านบ่มาแบบซี้กับผู้เดียว
สอง
อ้าวมานำเจ้เพิ่นเด้
โอ้ โอ้
ขี่รถใหญ่มา
บ่บางคนเด็กน้อยบางคนก็บ่ได้ค่อยอยากไปนำคนใด
อืมแม่นละ บ่สาวกึมแล้วไปเรื่อยเด้
โอ้
เนาะแม่นบ่ล่ะ
โดย
อายุแปดขวบเข้าโรงเรียนนะลูก
ข้าว
เข้าอยู่ห้องใด
อีละ
ปหนึ่ง
ห้องปหนึ่ง
โดย
โอ
เอ้อหล่ะอยู่ห้องปหนึ่ง
อืม
อยู่กับแม่ตู้สองคนน่ะบ่ลูกอยู่เฮือนน่ะ
โดย
อืม
ตอนนี้ก็อยู่แคมทางเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็สิโอนเสียงรถเสียงล่างเนาะจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าบ่ได้ยินก็ได้
ยามเข้าใกล้น้องค่ะ
เพราะว่าน้องแล้วก็เสียงเบาแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวว่าซั่น
เอาล่ะเอาเงินไปซื้อนมเด้อโดยเออน้องเตี้ยอายุแปดขวบพี่น้องเอ้ยแล้วหน้าแม่นี่ได้ลูกเห็นบ่
เห็น
โอ้เพิ่นเพิ่นไปทำงานได้จักปีแล้วลูก
แต่เรายังน้อย
แต่ยังน้อยคือกัน
โดย
อืม
ได้โทรมาหาบ่หยังอยู่บ่ล่ะได้คุยอยู่บ่
ได้คุยกับแม่อยู่บ่
คุย
โอ้ได้คุยอยู่
โอ้ เออติดต่อกันอยู่แต่ว่าทางพ่อนี่บ่ฮู้เลยหั้นนะ
โอ้
ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อว่าซั่นเนาะ
โดย
ก็เห็นอยู่ได้ว่านะเอ้ยเห็นน่ะนะบ่เห็นน้องเตี้ยในคลิปนั่นเพิ่นเป็นคนขยันได้น้องเตี้ยเพิ่นนี่
ฮะ โอ้ โอ้เป็นเด็กขยันนี่เนาะ
เราอันนั้นเฮ็ดหยังเฮ็ดควยมันบ่ลูก
โดยประตูน
ขวยตูนปลูกมันบ่เจ้าน่ะ
เฮ็ดควยตูน
โดย
อีหล่าไปเฮ็ดตอนได้ลูกคือว่าของเรียนอยู่
วันเสาร์บ่
วันเสาร์วันอาทิตย์
โอ้วันเสาร์วันอาทิตย์
โดย
อืมจ้ะ
เสียงเพิ่นเสียงใหญ่เนาะ
เฮ็ดวันเสาร์วันอาทิตย์
โดย
กะว่าสิปลูกหลายบ่ล่ะปีนี้มันน่ะ
ปลูกหลายเติบ
หลายเติบ
โดย
ปลูกหลายเติบ
เจ้าเฮ็ดกับไผลูก
เฮ็ดกับแม่ตู้
เฮ็ดกับแม่ตู้คือเก่าอืมหรือว่าแม่ตู้พาหลานสู่โซนว่าซั่นซะเนาะ
อยู่กันกับแม่ตู้สองคนบ่เจ้าน่ะ
อยู่สาม
อยู่สามผู้ใดแน่อ้าย
ประตู
โอ้พ่อตู้
โอ้พ่อตู้พ่อตู้ก็มีให้มีนาอยู่บ่ลูก
บ่
อ้าวพากันกินข้าวอยู่ไสซั่นล่ะ
ซื้อกิน
ซื้อกินแล้วเอาเงินจากส่วนได้ลูกไปซื้อข้าวนี่แต่ละปี
มัน บ่เพิ่นมามอบให้
เงินเพิ่นมามอบให้
เอ อเงินผู้ใหญ่ช่วยบ่
โดย
โอ้ เงินผู้ใหญ่ช่วยว่าซั่นสมมุติบ่มีผู้ใหญ่ช่วยแน่ซั่นลูก
กะ เอา
หา หาหยังหาหยังขายลูก
หาหน่อไม้ขาย
โอ
หาหน่อไม้ขาย
้หาหน่อไม้ขายในช่วงฤดูฝนบ่ล่ะ
โดย
อืมสิลำบากอยู่ได้นี่เนาะ
แม่น
อายุแม่ตู้ฮู้อยู่บ่ลูกเพิ่นอายุเท่าใด
บ่รู้
อืมบัดแม่ลงไปแม่สิแวะเยี่ยมเด้ออยู่อยู่หลักสิบสองบ่
โดย
อืมตอนนี้นะเฮาน่ะมา แวะหั่นเสากึมพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพอดีบังเอิญ
พ่อน้องเตี้ย
พบ พ่อน้องเพิ่นเสากึมว่า อ่าทักทายน้องเพิ่นแน่ว่าซั่นก็เลยพากันมา อ่าโอ้ลมน้ำน้องเพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
คิดว่าเด็กน้อยมาแต่สิใดใช่ดอก
<laughs> เห็นเพิ่นอยู่ในคลิปแต่ว่าเฮาเห็นตัวจริงแล้วก็บ่จื้อเนาะ
แม่น
บ่จื้อเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย อีหล่าเคยมาเซโนอยู่บ่ลูก
เคย
โอ้เคยมาอยู่ไผพามาแต่ก่อน
พ่อตู้แม่ตู้
พ่อตู้แม่ตู้
โดย
อืมมื้อนี้ล่ะมานำสาวกึมเพิ่นเนาะ
แม่น
สลิปส่งก้อน
เออ
ใส่ได้ส่งที่ซื้อยืด
มาอีหล่ามานี่คือสิมาเวียกหยังนางกับสาวกึมเพิ่น
สาวกึมเลามาพาซื้อเครื่อง
โอ
เออมาซื้อเสื้อ้ซื้อเครื่อง
โดย
ได้หยังแน่ลูกมื้อนี้
ได้เสื้อได้ส้งได้เกิบ
โอ้ได้หลายอย่างได้หั่นเนาะ
ได้เสื้อได้ส่งได้เกิบ
คุณยายใจดีให้มาซื้อ
บ่ โอ
โอ้้
ดีใจนำเด้อเนาะ เพิ่นได้สุดใหม่เด้หั่นเนาะ
อืม
อีหล่านี่บ่ได้มีน้องมีอ้ายมีเอื้อยเนาะ
บ่
อืมโดยโดย
บ่มีพี่มีน้องมีแต่พ่อตากับแม่ยาย
มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าพ่อตู้แม่ตู้เราอ่ะ
<laughs>
อ่าจ้ะ
น้องเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่น
ตัวนี้มันจะเป็นส่งขายาวบางๆบรินะ
บ่นางสิไป
ส่งขายาวสื่อกัน
จะไปเสริมสวย
ไปเสริมสวย โอ
<laughs> แต่กึมแล้วสิ้พาไปอ่าซอยผม
เบิ่งดูผมคือเป็นแนวใด
ปินมาดูหั่นล่ะ เฮ้ยซอยออกมามันจะบ่เหียนกว่าเก่าบ่วะเนี่ย
เปลี่ยน
<laughs> เมื่อยบ่ล่ะเฮ็ดข่อยตูนเมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
โอ้ลึงเลยเนาะ อีหล่าเฮ็ดได้มื้อหนึงจักขวยกะคิดว่า
คือชาเขียวแล้ว
สิบซาว
สิบซาว
เออเก่งกว่าเราเดะนี่
อืม เห็นเพิ่นกินหมากสตรอเบอรี่เด้มื้อน่ะเพิ่นได้กินหมากสตรอเบอรี่
อืม ถ้าอ้ายก็เฮ็ดคือกันหั้นแต่เฮ็ด
เห็นเห็นเห็นคลิปเห็นคลิปน้องเจ้าเราโอ้น้องเตี้ยได้กินอ่าหมากสตรอเบอรี่เนาะว่ะ เป็นได้แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
โอ้แต่แม่นี่ยังบ่เคยกินเด้
แดงๆคือชุดเจ้านี่บ่จักบ่ <laughs> สตรอเบอรี่
<laughs>
ตามหาในพอเบิ่งคลิปอยู่กับว่าถ้าลูกก็กลับคืนมาเด้อ
เออ พอคันว่าพ่อเห็นอยู่นี่ก็เนาะหากคือว่าแล้วเราผัด
อืม
ลูกผัดเนาะมันยังน้อยเพิ่นใหญ่ขึ้นมาซำนี้เพิ่นสิเปลี่ยนหน้าเด้
อืม แม่นแหละ
น้องเตี้ยอายุแปดขวบบ่ฮู้ว่าพ่อก็บ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดใดเนาะ
โอเคโอเคน้องเสีย
บ่ คันเห็นก็ย้านบ่รู้หั้นเดะเนาะ
แม่น
ตอนนี้ซื้อนอกเขียนให้เพิ่น
ฮู้แต่ว่าเป็นคนไทย
แม่แม่เจ้าชื่อจั่งใดซะนางแม่เจ้าน่ะ
ชื่อนวล
ชื่อนวล
ใจดี
ชื่อนวลไอ
เป็นคนบ้านโคก
หึ
หึ เป็นคนบ้านโคกบ่
โดย
น่วมมาเด้ซื้อน่วมมาเด้
นวม
สาว
นวล
นวล เป็นคนไทยบ้านโคกว่าซะ
โดยเราก็อยู่บ้านโคกคือกัน
อ้าวเจ้าก็อยู่บ้านโคกว่าซะลูก
แต่ โดยแต่อยู่
ใส่ได้อยู่บ่นี่เนาะเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
อยู่นำแม่ตู้พ่อตู้
ใส่ได้อยู่บ่นี่
ได้
ได้บ่
<laughs>
มันน้อยคนจะเกาะ ได้บ่
<laughs>
ได้อยู่ได้สาวกึมพอดีเลย
เนาะคนน้อยเนาะเราคนเตี้ยเนาะ
แม่ ซาลูกเฮาเนาะมันมันอยากเลิงส่วนหลายไปแล้วนะ
คันยืดมันก็ได้แหละ
เป็นเอิ้นเบิ่งส่งกางเกง
แม่นเพิ่นได้อัน เพิ่นซื้อสูทใหม่เนาะ เออแล้วเจ้าย้ายลงไปอยู่พุ่นบ่ลูก
โดย
โอ้ พี่น้องบ้านเดียวกันซะเนาะ
<laughs> อืมลูกหลานบ้านใกล้ๆนี่แหละ
อื ม
เดี๋ยวน้องสิลงคลิปไปเลย
คันว่าฮู้จักว่าพ่ออยู่จังหวัดนั่นอำเภอนั่นน่ะพ่อสิ
แล้ว แล้วก็ชื่อ
ใครอยู่เนาะแล้วก็ซื้อ
ชื่อเนาะ
แล้วแม่ตู้เคยบอกว่าว่าเพิ่นซื้อในใดแม่เคยบอกบ่ลูก
อือ
ฮู้อยู่บ่
ซื้อพ่อหั่นนะ
จังหวัดใดลูกคือว่าโคราชบ่บ่
พ่อซื้อว่าจังไดลูก
ชื่อพี่เอ
ฮะ
ฮะ
ชื่อพี่เอ
คือว่าโคราชแต่บ่
ชื่อชื่อพี่เอ
พี่เอ
โดย
ชื่อเอ
โอ้ซื้อเอ
อ่ะเปลี่ยนด้วยอ่ะผักก่อนจะผักไปใส่ใส่ใส่สุดเราสุดคุณยายจะดีเสียสีงามตรงไหนอ่ะผักก่อน
เออ
เอาให้เพิ่นใส่สูทก่อนพี่น้องเลยเนาะ
เปลี่ยนด้วยอ่ะ ใส่ แล้วมาให้เบิ่ง
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้
ลองสุดอ่าเรียบร้อย
ว้า วโตคืองามแท้บัดนี้
เรียบร้อยแล้ว
เลือกเองได้พวกนี้น่ะมาตายแม่ตู้เด่นน่ะอู้
สี สีหยังอันนี้น่ะ
ยงามแผ่นลุยวิตตองสีม่วง
สีม่วงว้า
ยืนด้วยยืนให้แม่หักเบิ่งด้วยยืนด้วยค่ะ
โอ้สีใดก็
ยืนขึ้นยืนขึ้น
เข่าเข่าสีเข่านั่นคักแล้ว
อ่างามอะไร
ปินปินหมุนหมุนบัดนี้ลูก
หมุนดูค่ะ
อิ้ว
หมุนเออ พอดีเลือกเอาเองได้ค่ะ
อ่าเบิ่งถ่ายรูปในจังหวัดยิ้มเด้อ
เกิดกับคุณยังมานั่งลง
โอ้โตไปลอยบาทนี่
น้องเตี้ยโอ้ยงามแท้เป็นตะเพงแท้
เข่าคักสีสันเลือกเองวะนี่
เออ
เลือกเองเพิ่น
เอ
เพิ่น
เออ
อ
หมักสุดสังเขาว่าบ่เป็นสุดยังก็จะเอิญน่ะ
สุดเท่าไดสาวเกิม
ชื่อแค่ไหน
สุดแค่แบ
โอ้ยสุดแค่แบ
สุดแค่เว
สุดหนึ่งแสนปลายผู้สองแสน
เด็กน้อย เด็กน้อยเขาสิฮู้เด้
เด็กน้อยเขาเจ้า
แม่น
เออตั้งหู้เนาะเอาบ่ฮู้ได้ถามเอานี่
ฮู้ได้ แล้วก็มีอีกชุดหนึงยังก็ชุดยังอีกก็เขาจะว่าว่าเห็นฮิตเดี๋ยวนี้นะ
จากเด็กน้อยเด็ก
จากสุดไปสั่ง
จักชุดปีสังยังมีอีกอยู่ชุดหนึ่ง
เด็กน้อยเขาเบิ่ง เด็กน้อยเขาเบิ่งการ์ตูนเขาฮู้
เจ้าหน้าสิ แม่นเจ้าชายจะไปตัดผมนี่
เอ
ซื้อกิฟแล้วก็มาส่งบาท
อ เป็นตาแพงอะไรอันนี้
เนาะ พอดีแล้วใส่สุดนี่ไปตัดผมให้แม่หักเบิ่ง
อ่า
สีม่วงนี่เนาะ
งามเนาะเขาก็สี
งาม
งามงามเข้ากับ
ผิวเนาะเออ
เขากับสีเลย
สีสันเลย
เพิ่นยังไม่ได้เห็นอัน
ผิวพรรณแบบเข้ากับเสื้อผ้า
เพิ่นยังพันเห็นเจ้าของได้ดิเข้ากันคักกะลีพี่น้องเลย
อืม
อันน่ะ
เป็นหน้าตาไปลอยอยู่เนาะ
ตาตายังเมื่อกี้เมาบ่น่ะ
อืม
อ้าจ้ะ โอเคเนาะวันน่ะเนาะ
โดยไหม
สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเลย
เดี๋ยวจะได้กลับก่อนพี่น้องเลย
อ่าทักทายน้องเตี้ยพี่น้องเอ๋ยอยู่ห้านสาวกึมพี่น้องเอ๋ย
ลูกครึ่งไทยลาวพี่
แล้วครับ
ลูกครึ่งไทยลาวอีละพ่อชื่อจังก็พ่อเอ
น้องเลย
อยู่จังหวัดยังลูก
บ่รู้
โคราชว่าได้ยินสาวกึมเว้า
สาวกึมเพิ่นว่าจังหวัดโคราชเนาะจักจักสิแม่นบ่หรือจังใด
เออถ้าว่าเบิ่งคลิปเนาะคือทางแม่นี่ก็ชื่อนวลบ่คือว่าชื่อนวม
สื่อนวล
อ่าอันนี้ก็ ถ้าว่าทางพ่อเห็นก็อยากให้
ทักทักเนาะทักทักหาแหน่เด้อเด้อ
แม่นอยากให้ทักมาหาลูกแน่พี่น้องเอ้ยลูกก็ยังบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อว่าซั่น
แม่นแม่น
และสำหรับคลิปนี้ก็ทั้ง พ่อกับแม่ก็สิได้ขอตัวกลับเด้อนางเด้อ
โดยสบายด
โดยสีบายดี